สาธุสาธุสาธุ เตสปังอปาลาสังฆามาตาเมปัน โกนากามโนกัสสโปโกตโมอาริยเมตโยปัจเจกพุทานัง สาวกาขินาสาวกา อติตังวาอนากตัง ปัจจุปนังวาอุปกุตเทลังวากตังวิยัง อนุโมทิตาปังสามินากตังวิยังไมตา สาธุ สาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสะปังอภาลาสังฆามาทามิภาวะตั้งนอกไม่ได้ โกนากมัน กัสสโปกตโมอาริยเมตโยปัจเจกพุทานังอากสาวกาขินาสาวกปรินิพุติงวาอติตังวาอนากตัง ปัจจุปนังวาอุปกุตาเทลังวากตังวิยังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไม สาธุ อะไรเพียงกำเป็นเหยียบหัวหน้าเพียงก้มหน้า เออเอาไปกันตั้งครับ เออ เออ สาธุค่ะสาธุค่ะ อืม ตาเทลังวากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินาเอาผ่าไว้ตั้งหลักตั้งคางบนหน้าที่ผ่าตั้งกลางได้มันได้ อนุโมทามิ พันเต ได้ กำเหยียบหัวกันเนอะ ได้ได้ ก็ผักกลมกำไรนะร่วมกำเหลือน่ะ ได้ได้ยังยังไว้เออ สาธุ
คุณน่ะ เอากันลงน่ะ
สาวกาทินาสาวกาปารินิพุต อติตัง อนากตัง ปัจจุปนังวาอุปกุตาเทลัง กตังปุยังสา อนุโมทิตาปังสามินกตังปุยังไม สัพพังสาธุ สาธุอาธุอาธุอย่าเอาละกับดีอย่าผมมันอยู่ผมเลยเออ เขาอยากกินแต่ไร เออพออยากได้เลยเออ เอมายา โกนะอาดูเดี๋ยวใครกันเนี่ยค่อยๆค่อยๆ
โกตโมอริยเมตไตโย
ปฏิกาบุทานะ
ทังอัสสาวกาทินาสาวกา
อากาสาวะ สาวะ ปารินิพุติวะ
วาอติ
ตังวะ
วา
อารุโร
วา
เผาตั้งข้างครับเผาตั้งข้าง
วา
อุปากุตาเทนังวะ
กตังปุญญังสามินา
อนุโมทิตาปัง อารุฟะคิพุนะ สาธุอนุโม เอวันตามิปันเตสะปังอปานา ช่วยกันทิ้งไว้ทิ้งไว้นะเดี๋ยวโอ้มาได้ไหมเขาเขาตื่นนะมาเลย โอ้คือจกลาบนั่นเนาะ อริยเมตไตโยปฏิกาปุ มะกะสาวกาคินาสาว ไปไปไป อ่าว่าคิพูนะคิพูนะ โอ้คิพูนะลูกละมั่มหุย โอ้โดนลอยมาโอ้
ฮัลโหล
อารมณ์ใจหือค่ะ
ร้อยร้อย
อ่อนกันอ่อนกันสุขขี้พูนิดนึงค่ะ
กาพุทธนำเนี่ยหลวงพ่อพุทธอ่ะเนาะ กามาพุทธนำ
อืม โอ้โลขี้พูนะออกมาได้ละมัว โดดทิ้งกันโดดทิ้งกันนะเพื่อไปกบ
เย้าท่านตีไรอย่างไรวัดอะไร
อืม เด้
ตีไรวัดตีไรวัด วัดไทย
ได้ได้ เออ
เย้าก็ตีไรวัดไทย งานจะปัวเย้าก็ไรวัดไทย
อืม สา สาธุสาธุ
อาลู
อืมเดี๋ยวเออ อาดู โอ้มาค่ะมาค่ะใจค่ะเนาะ สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ อาดูเกี่ยวไหนมันไหนตรู ยาเย็นนาบุญดิ ปรินิพพุติงวา อติตังวา อนาคตังวา ปัจจุปันนังวา อุปคุตตเถรังวา กตังปุญญังสามินา สามินากตังปุญญังไมหังทาตาปัง สาธุ สาธุ อาดุเลยยันกันนะ สาธุ มาดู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  โอ้ ก็ตาม
เอาไว้พันไปเลย ไว้พัน ไว้พัน
ไม่พันละ เอาเลย เอาเลย โอ้ ไหน เอา เยอะ เอาเลย ก็ต้องใส่มือก็เอา ต้องใส่มือก็เอา โอ้ย ที่เยี่ยมใส่ซัว อุหลาจะได้ อ่า หินกันให้เถอะเด้อ ตามที่การนั้นเขาเข้าเกมนะ หิน ก็เหยียดใส่หัวกันเออ เออ เออ ดูเฮ้ไปที่ไหนน่ะ เออ เฮ้ไปตั้งขา เออ เห็นอันนี้นะ เออ กองทัพเอาดูเฮ้ไปตั้งขาอิน เออ อ่า ดู ดู จ้า ที่เราเขาเห็นกินแล้วก็เพียนเอาเนี่ย ที่เรา
มาดิ
เฮ้ไปเลย เฮ้ไปเลย แม่เพียเขา ลูกแม่ไงไอ้คนนั้นเนาะ ได้ยิน เขาอยู่เฮ้ไปตั้งนานนี่จะว่า โอ้ ได้ ได้ อยู่เฮ้ไป เขาหิมเอาเงินน่ะ เขาซื้อน้ำใจอ่ะ อ่า โอเค อ่า ดู ดู หลังก็เต็มที่ครับ อ่า ดู ดู คุณแก้วเขานี่ สาธุอนุโมทนา อาโด ง่ายๆค่ะเหอพ่อจีพ่อแตกว่าเราทองฝากข้างเฮ้ไว้ ว่าใจได้ได้ง่ายๆเขาขาเนี่ย เขาอินมองเงินอ่ะ สาธุค่ะ
อาโล
ใส่ข้าวตู้ลงมา อาดูหลวนตั้งหนอด้วย ตั้งหุ่นยังไม่ตาตาปังสาธุ สาธุอนุโมทามิวันตามิปันเตสะปังอปะลัง
สังฆามาเม
ปันเตมะ โตโกนากัม
ပြည်သူ စစ်ကမ ထင်း ပြတယ်တော့
กัสโปกตโมอาริยมยตายโยปัจเจกบุตร
เขาอยู่ว่าပြည်သူစစ် က
อากาสาวะ ทินาสาวกาปาทินิปุ มีกายในป้อมหัดด้วยปืนหักห้ามดี เออ กตังปุญญังสามินานุโมทิ สามินากตังปุญญังไมยัง สัพพังสาธุ สาธุอะ เมวันตามิปันเตสัพพังอปัส สังฆามัตตามิปันเตมะ อาดูดูไปหลัง มือใจเขาอยู่หิมปุ่นอ่ะ เดี๋ยวมามีด้านหลังอ่ะ อ่าเดี๋ยว เข้ากาที่ขอซ้อนน้ำเอาดีกันเนาะ กันได้ไว้ผู้สุดจอมกันค่ะมาค่ะ เลยเลยค่ะเลยเลยค่ะ กำหยิบขาสิเลยเลยค่ะ โอ้โอลิงแก้ว เอาได้เงินไปเฮง สาธุสาธุสาธุ ขี้ฝุ่นฮับขี้ฝุ่น เอาเลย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  เอาเลยเลย เออก็เออตั้งนะกัน เออ เออ อ่าเลยเลยเลยขี้ฝุ่นนะด้วย จ้างเขาต้องได้เตรียมอ่ะนะด้วยอ่ะเตรียมอ่ะ
เข้าแถวเข้าแถว
เข้าเข้าเข้าผัดแคบกัน ฮะ
แถวนี้มันไปถึงมือเหนือปะเนี่ย
เออเออลงไปในกำใจครับ ผักไว้ เออเข้ามาไปดู ซา เมียล่ะ สาธุสานังอาดูไงครับ
เอาเอาการซ้อนที่ฮักได้บางครั้งได้ตามไปนี่นะครับ เอาไปเอาเข้ามา
สาธุสาธุยันสอนน้ำเปิดดูผู้หลานผู้ลุงลูกใจลูกศิษย์เปทั้งหลายก็บุคคล เออได้สอนน้ำพุทธวิเศษการออกมาได้
เอาช้อนเอาช้อนตั้งมาก่อนนะครับ
สาธุ
อันนี้เอาออกมาเลยนะ
โอ้เนี่ยไปแล้วนะ อ่าดูดูดูก้อนตุ้ยด้วยกันเนี่ย
เจ้าสุภาพก็เลยปลุกผ่านแล้ว
ครับ เอาค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ เออค่ะค่ะ อ๋อสาธุค่ะเนาะ อืม อ่าดูดู เออได้ได้เดี๋ยวไปเปิดกัน อะไรฮะเออเออ เวเวตั้งเวตั้งเวตั้ง
อย่าไปปีตั้งหน้าอยู่ข้างอยู่ข้าง
ตั้งไว้ฮะ
เอาเจ็บแถวเลย เอาควันรถนั่นเลย
โอเคครับครับ มา
ขอบจับ
ครับ กอตั้งหนัก สัพพังอปาลาสังฆามาตาเมปันเตมยากตาบุญญา โกนากามโนกสัพ โอตโมอริยเมตไตโยปัจเจกพุทธานังอากาสาวกากินาสาวกาปารินิ อติตังวาอนาคตังวาปัจจุบัน วาอุปกาลุกะไว้กับดิมัต
อ๋อไม่ยิงกันนะไม่ออกไปนะ
อนุโมทิตาปังสา
พันเตสัพพังอปาลา
สังฆามาตาเมปันเตมยา กตังยังสามินา อนุโมทิตาปัง
ลงมาลงมาลงมา จะไปอยู่มาขึ้นมาขนาดนั้นลงมาลงมา ที่เดินสิเขาได้ขึ้นมาค่ะ บอกเขาลงมาจริงนะบอกเขาลงมาจริง เอาลงมาลงมาลงมา
น่าลูกกาดังนี้ตาม สาธุ เออ
เออภาษา